สวัสดีค่ะแม่มุ้ยกินแซ่บค่ะ วันนี้เรามากับนี่นะคะ ส้มตำนะคะ แล้วก็ขนมจีนวันนี้แม่มุ้ยมีกุ้งด้วยนะคะ วันนี้ก็ เดี๋ยวเราจะมาแกะกุ้งกินกันนะคะ นี่กุ้งแม่มุ้ยนะคะ กินกับส้มตำนะคะ โอ้โห นี่กุ้งค่ะ โลละ500แม่มุ้ยได้มานิดหน่อย
เวอร์
โลนะโล500
ขับไปตลาดเมื่อเช้าครับ สิบล้อทำตกไว้ มุ้ยวิ่งไปเก็บกลางถนนครับผม ไม่ยอมเอาไปคืนเขาครับ
ซื้อมาเลยนิดหน่อย ค่ะประมาณนั้นค่ะประมาณนั้น
แม่มุ้ยวิ่งเก็บกลับบ้านเลย
ป้ากินไหม เอาปะ
ไม่ชอบกิน ไม่ชอบกินก๋วยเตี๋ยว
อร่อยมาก อันนี้ส้มตำเผ็ดไปไหม ตำคนละจานค่ะ ไม่ได้เอามาเผานะคะ เอามาคั่วเกลือ ใช้กระทะ เชฟรอนค่ะ เอากุ้งวาง พอใกล้สุกแล้วก็โรยเกลือนิดหน่อย ไม่ต้องเติมน้ำมันนะคะ เพราะว่ากระทะเชฟรอนมันจะไม่ไหม้ ชะอมหลังบ้าน เขาคำไหม เนื้อหวานเจี๊ยบเลย ก่อนที่แม่จะมากินเด็กๆกินเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูการ์ตูนอยู่ตอนเนี้ย คนที่มาประจวบเนาะ มาลองซื้อกินดูค่ะ มันก็มีตัวใหญ่สลับตัวเล็กค่ะ ไม่ได้ตัวใหญ่หมด ขายตามตลาดไม่ได้เป็นไซส์มาตรฐานมา เมื่อเช้าก็ไปหาสตอแต่ไม่มี เห็น เขาแกะใส่ถุงไว้ถุงละ50ถุงละ100ก็ไปไม่ทันเขา ไปตอนตลาดจะวายหมดแล้ว เจ๋งเอาไหมเขาแกะให้ สักตัวหนึ่งเนื้อหวานหวาน มันสดไง มันสดอะค่ะ จริงๆคั่วเกลือก็อร่อยนะ ซื้อมา ไม่ต้องย่างคั่วเกลือก็แบบ กินกับข้าวได้เลย ไม่ต้องก่อไฟ แต่มันจะไม่หอมเท่าไง นี่ใส่เสื้อเปล่าๆนึกว่าใส่เขากลับด้าน มีเนื้อทอดด้วยนะคะ ก็มีข้าวเหนียว นี่ขนมจีนซื้อในตลาด เดี๋ยวต้องไปหาพี่ดาแล้ว เพราะว่าขนมจีนหมด ปลาร้าก็หมด เดี๋ยวจะเข้าไปหาพี่ดา ไปเอาขนมจีนกับ ปลาร้ามานะ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเข้าไปละน่าจะอาทิตย์หน้า เดี๋ยวไปหาพี่ด้าหน่อย พี่ดาเป็นตัวแทนของสอเส้นขนมจีนแห้งค่ะ ปลาร้าสอก็อร่อยนะคะ มันพี่ดาให้มากิน วันนี้ตำ สีไม่เผ็ดแต่ว่าพริกเผ็ดมากเลยอะ แอมกับกุ้งดีกว่า กุ้งค่ะ
ภาษาอีสานตัวใหญ่แปลว่าอะไร
บอกไง
ภาษาเหนือ
ไม่รู้อ่ะ ใช่คนเหนือ แต่มีเหนือ <laughs> ภาษาเหนือไปพูดยังไงครับ
ภาษาเหนือนี่ หลวงใบหลวงเงา
มึงเหรอ
ใครบอกไม่รู้ แล้วใต้อ่ะใต้
ไม่รู้อ่ะ รู้แต่
เพื่อนๆรู้ไหมครับใต้พิมพ์บอก
รู้แต่ร้อยจำหุ่ง
ใต้นี่ต้องใส่ กุ้งตัวโคตรใหญ่เลย
เออเออประมาณนั้นหรอมั้ง
อย่างเงี้ย ถ้าสาววัยรุ่นนะ ใหญ่แซ่
ป๊าป๊าไม่แย่งกินกุ้งนะคะ
ถ้าภาษาระยอง
หืม
ระยองใหญ่ ใหญ่ฮิเงี้ย
ไม่ยอมฮีอย่างเงี้ยเหรอ ทำไมต้องพูดงี้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะเขาพูดกัน
เออทำไมต้องมีงี้นะ เป็นภาษาท้องถิ่นเขาเก๋ดีนะ มีความเป็นเอกลักษณ์อะ นึกอิ่มกุ้ง อันนี้ไม่เน้นส้มตำเลยแล้วแม่ มันแต่กุ้งก็หมดแล้วโอเคแล้วอิ่มแล้ว ลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ กินข้าวให้อร่อยนะคะบ๊ายบาย